หายแล้ว
เฮ้ยเผื่อหายแล้วไอ้ชิบหาย
สงสัยแก
สงสัย
ใส่ตลอดไอ้เหี้ยเวลาไม่มีควยเนี่ยไม่โดนเวลาโดน เวลามีปุ๊บไอสัตว์โดนทันที
พี่บุญ
อะไร
บูลลี่น้องเหรอ
อุ้ย ยังไม่ว่าอะไรเลย
ใช้สายตาบูลลี่อ่ะ
เท่าไหร่แล้วคิวเท่าไหร่นะ
95จ้ะ
95อีก2คิวโอเคกูใกล้ได้แดกข้าวแล้วอีก5 โมงแล้วกูวันนี้หลับตาขอให้มึงโชคดี ทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะเข้าใจนะมึงนะ
แต่เหมือน
เวสะภุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติเสริอนายันโตอนายันโตกายสันติกายสันติ กูต้องหลบก่อน สักขะทาวุฒังเวสวรรณวุฒังไว้สักขะทาวุฒังไว้สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังกูต้องเจาะออกแล้วมึงเนี่ย ไอ้ผีมึงจะอยู่ทำไมล่ะฮะ มึงจะอยู่กับเขาทำไมล่ะอีห่า ไป แม่ไปซะมึงอีหอกหัก ไป ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไปไปมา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 ไปไปอีเวน ฮะ มึงออกไปซะไอชิบหาย มึงก็เจ็บปวดเจ็บปวดอยู่อย่างนี้แหละ กูขี้เกียจตีมึงแล้วเอาขาเข้ามาข้างนี้ ขาเข้ามาข้างหนึ่งอย่างนี้ละมึง โอ้ยก
อาจารย์
โอ้ยมันถีบ ไปซะมึง แม่กูไม่ตีมึงหรอกอย่างนี้ดีกว่า
ลองไหม
เฮ้ย กูตีมึง เฮ้ย ออกไปซะมึง
อ๋อ
ไหน เฮ้ย
เกิดเรื่องโทรมา
ไป เฮ้ย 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 ออก ไม่ต้องมาฮือฮืออะไรอีสัตว์ไปซะมึงอีผี มึงยังอยู่อย่างเงี้ยมึงก็เจ็บปวดรวดร้าวเทียนตาย เฮ้ย
ของไว้
โอ้ยสัตว์แรงเยอะพอกับไอ้ส้มเลยฮะ มึงน่าจะอยู่ทีมเดียวไอ้ส้มเลยนะมึงฮะ เฮ้ย ไปซะคราวนี้มึงเจ็บจริงไอ้เหี้ยตีไม่เท่ากับนี้หรอก เฮ้ย ไอ้โอ้โห เอาข้างนี้มาเลยเอาข้างนี้เอาข้างนี้ข้างพี่บูลละ เดี๋ยวมึงโอ้โหระวังกั้นคอ
จับนี่ก่อนพี่บูไม่ไหวแล้ว
พี่บูลไม่ไหวช่วยหน่อยมิ จับโอ้โห
เอาบู
โอ้มึงสองข้างเลยมึง
เอา
เอ้ยย้ายข้างไอ้เหี้ย ย้ายข้างอีเวน
พี่บู
โอ้แรงมันเยอะมาจากไหนวะเนี่ยไป มึง พอไว้มึง ไอ้ผี ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ เอ้าเหี้ย เปลี่ยนข้างนี่เองไอ้สัตว์ผิดข้างตอนแรกเย็ดเป็ดเอาไปอาบน้ำมนต์
ไป
โอ้ยเหี้ยขนตรงขนตามึงโอ้ไปหมดเลยไอ้ห่า
ไปอาบน้ำมนต์
ทำแรงเหี้ยอะไร กูยังจิ้มตีนตัวเองบ่อยๆเลยยังไอ้เหี้ยกูเจ็บแล้วเหรอเนี่ย
ที่คนอื่นเขาแรงยิ่งกว่าอาจารย์
มึงแทบจะถีบหน้ากูเลยโอ้โหไอ้สัตว์นี่จะโดนควยเลยเนี่ยไอ้เหี้ย